สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสมชัยสวนกลับปมเสนอทุบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะมีประท้วง สมชัย ศรีสุทธิยากรอดีตกกต.สวนกลับประเด็นร้อนชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสมควรทุบอนุสาวรีย์ทิ้งว่าเป็นตรรกะที่แย่มากชี้ทั้งชุมนุมที่ทำเนียบคงต้องทุบทำเนียบด้วยระบุว่าตรรกะชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสมควรทุบอนุสาวรีย์ทิ้งเป็นตรรกะที่แย่มากเพราะที่ผ่านมามีทั้งชุมนุมที่ทำเนียบสนามบินย่านราชประสงค์หน้าร้านแมคโดนัลล์หากใช้ตรรกะนี้คงต้องทุบทำเนียบย้ายสนามบินหนีเปลี่ยนชื่อสี่แยกจนถึงห้ามขายแม็กในไทย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ